You're a superhero.
สวัสดีครับ กลับมาพบกับเรามิตซูสเตชันกันอีกครั้งนะครับ แล้ววันนี้เนี่ยเราอยู่กันที่มิตซูกวงไห่บางนานะครับ วันนี้ผมมีรถที่อยากจะมานำเสนอให้กับทุกท่านเนี่ยชมหนึ่งรุ่นนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นน้องเล็กของเราเลย นั่นก็คือมิตซูบิชิมิราจใหม่ครับ
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high.
และเจ้ามิตซูบิชิมิราจใหม่คันนี้นะครับ ถือว่าเป็นสเปครุ่นตัวกลางนะครับ ราคาคันนี้สนนอยู่ที่ 574,000 บาทนะครับ ซึ่งก็ถือว่าออปชันนี่เทียบเท่ากับตัวท็อปเลยก็ว่าได้นะครับ เริ่มมาที่ตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับ สามารถส่องสว่างได้อย่างชัดเจนนะครับ ข้างในจะเป็นหลอดตัวฮาโลเจน จับคู่พร้อมกับไฟตัดหมอกหน้านะครับ เพื่อทัศนวิสัยในการขับขี่นะครับที่ดีขึ้น ตัวกระจังหน้าเนี่ยสังเกตเห็นว่าจะเป็นเส้นสายนะครับดำตัดสีแดงทำให้ บ่งบอกถึงความเป็นสปอร์ตนะครับ ดูสวยงามมากเลยทีเดียว คันนี้เนี่ยผมมีพิเศษนะครับ มีการตกแต่งชุดแต่งรอบคันนะครับ ชุดสเกิร์ตรอบคัน ตามนี้เลยนะครับ เป็นดำตัดแดงเพื่อให้เข้ากับชุดกระจังหน้านะครับ ด้านข้างของเรานะครับ คันนี้เนี่ยต้องบอกว่าแม็กจากโรงงานให้มาค่อนข้างสวยงามนะครับ แม็กเนี่ยเป็นขนาดขอบ 15 นะครับ รัดด้วยยางโพเทนซ่านะครับ ซีรีส์ของยางเนี่ยจะเป็นตัว 175 55 R15 นะครับ ยางนี่พูดถึงไม่ต้องไปเปลี่ยนแล้วนะครับ ผมว่าตัวนี้สวยแล้วนะครับ หรือถ้าใครอยากจะปรับเปลี่ยนตกแต่งเพิ่มเติมก็ request มาได้นะครับ กระจกข้างนะครับ ขนาดค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว มาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ เพื่อความปลอดภัยยิ่งขึ้น นะครับ ตกแต่งเพิ่มเติมนะครับ ทางเราได้มีตัว กันสาดนะครับ ด้านข้างไปให้ด้วย ทั้ง 4 ประตูนะครับ เลื่อนมาดูด้านล่างนิดนึงครับ ตัวมือเปิดประตูนะครับ จะเห็นว่าด้านข้างๆ เราจะมีตัว เป็นตัว keyless นะครับ ซึ่งตัวนี้กุญแจเป็นตัว ข้างในเป็น push start นะครับ แล้วก็มีตัว keyless คือเวลาที่เราเดินมาใกล้ๆรถ เราสามารถเปิดประตูได้เลยนะครับ โดยการกดปุ่มตรงนี้แค่ปุ่มเดียวนะครับ ไม่ต้องควานหากุญแจให้ยุ่งยากวุ่นวายนะครับ ถือว่าเป็นรถเล็กนะครับ แต่ว่าออปชันนี่คือจัดมาให้ค่อนข้างเต็มที่เลยทีเดียวนะฮะ มาดูด้านหลังนิดนึงครับ ก็จะมีชุดแต่งสเกิร์ตที่รับมาจากด้านหน้านะครับ ที่เราให้ดูไปเมื่อสักครู่ นะครับ เป็นดำตัดแดงนะตัวนี้มีพิเศษด้วยเป็นท่อคู่นะครับ เพื่อให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนประตูด้านท้ายนี่ก็มีตัว keyless มาให้อีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะครับ เพื่อในการเปิดฝาท้ายได้โดยที่ไม่ต้องหยิบกุญแจรีโมทออกมานะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวกลางอย่างที่ได้เรียนแจ้งไปตอนต้นนะครับ ก็จะมีตัวสปอยเลอร์นะครับ พร้อมกับตัวไฟเบรกดวงที่ 3 มาให้ด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยได้อย่างดีขึ้นนะครับ เดี๋ยวชมด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะครับ และนี่นะครับก็คือรอบคันของรถ มิตซูบิชิ มิราจใหม่คันนี้นะครับ ที่เราตกแต่งชุดแต่งรอบคันนะครับ สเกิร์ตรอบคันตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ท่านใดเนี่ยถ้าสนใจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ มิตซูบิชิ มิราจใหม่นะครับ เป็นแอททาใหม่ หรือจะเป็นรุ่นอื่นๆของ มิตซูบิชิ นะครับ คอมเมนต์มาได้นะครับ ว่าสนใจแบบไหนยังไงอยากชอบตกแต่งแบบไหนทักมาหาเราได้เลยครับ เรายินดีบริการ เต็มที่ทุกท่านครับ แล้วก็ฝากทุกท่านกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับทางเราด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำงานในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าว่าเราจะมีอะไรต่อไปมานำเสนอทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Hey, what's up? Yeah, we're hosting tonight. You free? Yeah. All right. I'll see you there.
It's midnight, we're going all night. Can you pass a drink to get the vibe right? Don't feel like having a Bud Light. How's tequila with some salt and lime? Oh my, am I alright? Thanks for asking, doing just fine. Can I say that you're looking real nice? We'll love to chat right now before I get high. When you gaze into my eyes, I feel like I'm on cloud nine. You bang harder than 4th of July. I think I can go all night, yeah. The way you bite your lips, blush and smile you give, you're just so stunning. I've been feeling nothing lately when without you. I know that something special made me think.